เจอบ้างไหมถ้าเจอ จะพากลับไปแต่งงานแผ่นดินของพวกเจ้ามังโป
ราชบุตรมังโปสุภราเองก็ติดตามหาพระคู่มั่นของตน จนกระทั่งมาพบกับมังคยอ
องค์หญิงมีแฟนแน่นะ อุ้ย ขอพระองค์พระราชบุตร โอ้โห
เป็นยังไง มังคยอ
แต่งตัว หล่อเลย
ไม่เจอกันตั้งนานตั้งแต่แยกย้ายกันออกจากสำนักดาบของพระครูมังสินทู นี่ดูแล้วมากันหลายคนทีเดียว
มากันหลายคนจริงว่าตอนนี้มังคยอมีแฟนแล้วและมีความรักเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ มังคยอมีแฟนและมีความรักที่เรียบร้อย
แต่แปลกใจว่าองค์ราชบุตรทำไมแต่งตัวหล่อดูเหมือน มีแฟนอยู่หรือเปล่า
เช่นเดียวกัน ข้าเจ้ามังโปนั้นเคยบอกกับครูไว้แล้วว่าเรียนจบเมื่อไหร่จะไปรับพระคู่มั่นมาแต่งงาน แต่ตอนนี้ยังตามหาคู่มั่นของเราไม่เจอถ้าเจอก็จะรับไปแต่งงานดูรีบร้อน
เรียบร้อยจะเดินทางกลับบ้านไปให้แม่รู้จักแฟนก่อนนี่ไหนเจอองค์ราชบุตรแล้วเพื่อเป็นสิริมงคลอยากจะโชว์เพื่อนในสำนักดาบด้วยกัน ชมแฟนเรากระหม่อมหน่อยไหมพระเจ้าค่ะ
ก็ได้แฟนเพื่อนมันก็เหมือนแฟนเรา
แต่ให้เวลาแค่สองวินาทีนะ
ดูลักษณะจะขี้หึงซะด้วยนะเนี่ย
เอาก็เขาน่ารัก
เหรอ
เออ
ขอรู้จักหน่อยเถอะ
เออองค์หญิงพระเจ้าค่ะตอนนี้กล้าหม่อมได้เจอเพื่อนในสำนักดาบแต่เขาก็เป็นถึง
เลยเลยอย่าเลย
เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เช่นกันนะพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
องค์หญิงลองไปคุยดูพระเจ้าค่ะ
ได้เลยจ้ะไม่แน่หญิงอาจจะรู้จักก็ได้นะ
คุยแป๊บเดียวนะ ระวังเขาตกด้วยนะ ตกแรง
ไอ้นี่นี่ก็นึกจะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยเปื่อยกันนะ
ไวๆเข้าลิเกสองหมื่นห้าเล่นอย่างลิเกเจ็ดหมื่น เฮ้ย มึงไปเอาที่ไหนของมึงนะ
ยินดีที่ได้พบจ้ะ
สองหมื่นห้านี่ใช่ไหม
หญิงเองแพรศยา
เพสยา คงไม่ใช่กุมันหรอกคนชื่อเพสยาก็มีตั้งมากมาย
ไม่คุย
เป็นรูปเต้าเราใครกันเล่า
หญิงเองเป็นราชธิดาของเสด็จพ่อ
มังสุรเดช
อ้าว นี่เธอรู้ได้ยังไง
คู่มั่นเรา
นี่แสดงว่า เสด็จพี่ คือองค์ราชบุตรมังโปเหรอเพคะ
ข้าพเจ้าไอ้นามมังโป คู่มั่นของเพศยา ที่ท่านอามังสุเรศนั้น ได้มั่นหมายเอาไว้ แต่ครั้งนี้
หมดเวลาแล้วเนี่ย
ทำไมเล่า จึงมากับมังคยอได้
เสด็จพี่ หม่อมฉันบอกตามตรง
คุยอะไรอ่ะ
หม่อมฉันก็เพิ่งจะเจอเสด็จพี่ แค่ตอนนี้เป็นครั้งแรก หม่อมฉันไม่เคยเจอหน้าค่าตาเสด็จพี่มาก่อนเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ผิดถ้าเกิดว่าหม่อมฉันจะมีใจให้กับมังคยอ
แต่เธอทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ข้าจะมาโปขอคุยกับมังคยอหน่อยเถิด
เออหมดเวลาหมดเวลาเวลาแล้วไปไป
มังคยอ
อะไรพี่เจ้าค่ะ
ข้าจะมาโปขอคุยด้วยสักครู่หนึ่ง
คุยเรื่องกระหม่อม
ใช่
คู่มั่นของหญิง
เดี๋ยว หม่อมฉันคุยกับเพื่อนแฟนนะเจ้าค่ะ
หญิงที่ชื่อว่าแพรสยาคนนี้ จริงแล้วไม่ใช่อื่นไกล ไม่ใช่ใครที่ไหนคือคู่มั่นของเรา
อ๋อ
มังโปสุภรา
เป็นความจริงใช่เหรอ
เป็นความจริง แต่แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะ หญิงไม่ได้รักเสด็จพี่เลย
เออมังคยอเข้าใจ มังคยอเข้าใจหญิงพระเจ้าค่ะ
มังคยอเจ้าเอ๋ย ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ศักดินานั้น เราทั้งสองคนก็ทัดเทียมกัน มันผิดกับเจ้านักมังคยอ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมสำนักดาบครูเดียวกัน เราขอแพรสยา กลับคืนสู่เรามังโปเรื่องราวทุกอย่างได้จบสิ้นสักที
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านไว้สุดบังโป ถ้าข้าของผมรู้ว่าแพรสยามเป็นพระผู้มั่น เรื่องของผมก็คงไม่ยุ่ง แข่งอะไรแข่งกันได้ แต่ถ้าแข่งในเรื่องความรักมันคงแข่งกันไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
เราขอ
พระองค์ท่านต้องการสิ่งใดกระหม่อมให้ได้แต่ถ้าขอภรรยาเอากระหม่อมตอบได้คำเดียวไม่ให้เด็ดขาด
มังคยอ
คนน่ารักอย่างมังปุยใครๆก็แย่ง
ยังไงมังคยอก็ให้ไม่ได้
คุยก็ไม่ไป
ใช่จะหยุดยั้ง ฟังนะมังคยอ
ให้ไม่ได้
ปล่อยหม่อมฉันไปเถอะเบคะ
ใช่จะเอ่ยข้อกังขา ใช่จะยุแย่ ถามแพทยา ตอบแบบผู้กา คิวโก ระหว่างแฟนใหม่ กับเราชายคู่มั่น อยากถามใครกัน มันโก
เราไม่ให้เด็ดขาด
มันจะมากเกินไปแล้วมังคยอ สิ่งนี้เกียรติยศศักดิ์ศรีของเจ้ามังโป
เล่นไปตามสคริปต์ฟังไว้นะครับตามผู้กำกับสร้างกฎ
พอวันลบกำกับเอง
สนองนำเล่นตามกำหนดฟังมาทุรสเงยโร โกคือใคร ใครคือข้า สุดจะเยียวยา เชื่อมโยง
เอาสิ
เสด็จพี่ปล่อยหม่อมฉันไปเถอะยังไงหม่อมฉันก็ไม่ไปกับเสด็จพี่หรอกเลยคะ
เราก็มองไม่ได้ผิดถ้าพระองค์ท่านคิดจะคืนเรามองขอป้องกันตัวเองนะพระเจ้าค่ะ
เมื่อมันตั สิทธิ์ความดีๆไม่ได้ มันก็ต้องใช้กำลัง
อุ้ย
ใครแพ้ใครชนะ
ฟังไม่ดีด้วย
ใครพลาดท่าเสียที ก็ให้มันตายแน่ตรงนี้
ใช่
ยังไงก็ยืนยันขอแพทยากลับสู่มังโป
ไม่ให้พระเจ้าค่ะ
พระองค์ใจเย็นพุทธ
อ้าวเฮ้
ระวังตัวด้วยนะ เสด็จพี่ผมฉันไม่ได้รักเสด็จพี่
คำว่าเพื่อนต้องแตกกัน
ระวังตัว
ศิษย์สำนักดาบเพื่อลงน้ำสาบานต้องผิดใจกันเพียงเพราะสตรี
ไอ้โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านผู้ชม
พระยา
ทุกคนต่างช่วยกันพามังคยอหลบลี้หนีภัย
ตัดสินด้วยกันไม่ได้ ต้องใช้กำลังมังคยอ
อารมณ์โกรธแค้นของราชบุตรมังโป
จะหนีไปไหน
โอ้ย
ต้องการอยากจะได้คู่มั่นคืนเหตุการณ์จะเป็นอะไรต่อไป
ไม่ยอม ไปขึ้น
ย้อนกล่าวมาที่สำนักดาบราชครูมังสิงคูและกันที่มา
เดินดีๆนะจ๊ะ พ่อ
เป็นไงลูก
พ่อนั่งก่อน
โอ้ย
มังคยอได้พาแพทยานั้นหลบลี้หนีภัย
โอ้ย โอ้ย
มังคยอ
มาเพื่อขอความช่วยเหลือของราชครู
โอ้ย
มังคยอ
พี่มังคยอ
ครู
พ่อจ๋าพี่มังคยอเป็นอะไรเป็นยัง
สิ่ง ครูช่วยมังคยอด้วย
มังคยอจะเป็นอะไร
ครู
มังคยอพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อครูเห็นแล้ว พ่อครูอยากจะถามว่ามังคยอเป็นอะไร
สิ่งที่ครูเคยพูดเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณต้องแตกแยกกันเองตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
บอกพ่อครูหน่อยได้ไหม
มังคยอได้ถูกองค์ราชบุตรมังโปฟันมาในเรื่องเพราะผู้หญิงคนเดียวที่ชื่อว่าแพรสยา
แพสยา ผู้หญิงชื่อว่าแพสยา พ่อครูอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใคร
เขาเป็นพระกุมารของราชบุตรมังโป แต่มังคยอคนนี้ได้พบรัก จนได้เกิดการเป็นแฟนกันถ้ามังคยอรู้มังคยอคงไม่ยุ่งแต่ตอนนี้องค์ราชบุตรมังโปไม่ยอมอยากจะได้แพรสยาคืนกลับไป ครูต้องช่วยมังคยอด้วยนะ
และสตรีที่อยู่ข้างหลังเจ้าเป็นใครบอกพ่อครูหน่อยได้ไหม
เขามีชื่อว่าแพรสยาคือแฟนของมังคยอครับครู
สร้างความเสียใจให้กับกันที่มาเมื่อรู้
หม่อมฉันแพรสยา
ครูช่วยมังคยอด้วยนะ
ว่าหญิงสาวที่มังคยอพามาด้วยคือภรรยา
ใคร ใจเย็น
หัวใจสลายทันที
ยอม เป็นอะไรลูก
เปล่าจ้ะพ่อ
น้ำตาคลอ
มังคยอเป็นยังไงบ้างคือว่า
เป็นอะไร
จะ
กันที่มารู้สึกปวดหัวนะจ๊ะพ่อ ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวกันที่มาขอไปหาหยุดหายากินก่อนนะจ๊ะ
ไปเถอะลูกไป มังคยอ ปัจจุบันนี้มีภัยเข้ามาสู่ตัวเจ้า อย่าหาว่าพ่อครูอย่างงู้นอย่างนี้เลย ถ้าเจ้าหนีร้อนมาพึ่งเย็น พ่อครูจะพอช่วยเหลือเจ้าได้ ไปที่หลังสวน มันจะมีกระต๊อบอยู่ตรงนั้นไม่มีใครรู้ ว่ากระต๊อบวันนั้นอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น เจ้าพาสตรีผู้นี้ไปด้วย
แต่ครูครูให้คำมั่นสัญญากับมังคยอ ว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มังคยอมาที่นี่ครูห้ามบอกใครเด็ดขาดครูให้สัญญากับมังคยอสิ
ครูให้สัญญา ไปเถิด
มังคยอขอบคุณมาก
อย่าช้าอยู่ใหญ่
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ราชครูตัดสินใจให้มังคยอฝึกฝีมือไทยอยู่ที่กระต๊อบไม้หลังลานประลอง
ข้าพเจ้าตามรอย ของมังคยอ มันก็ห่างกับข้าพเจ้ามังโปสุภราไม่กี่ก้าว แต่สถานที่แห่งนี้ มันเป็นสำนักดาบของพระครูมังสิงทู หรือ มังคยอ มันจะกลับมาที่นี่ พระครู เห็นมังคยอมาที่นี่บ้างหรือไม่
มังโป เจ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ พ่อครูจิตลอยไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว มาเข้ามานั่งกับพ่อครูก่อน
ไม่เป็นไร
มีธุระอะไร
ข้าพเจ้ามังโปมาครั้งนี้ ไม่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนครูแต่มีปัญหาระหว่างมังคยอและข้าพเจ้ามังโป
ปัญหาของเจ้าคืออะไร
ก็เรื่องสตรีคนเดียวที่ชื่อแพรสยาเป็นคู่มั่นข้าพเจ้ามังโปแต่มังคยอนั้นกลับมาแย่งไป เกิดการบาดหมางระหว่างสองคนเพื่อน ตัดสินความเป็นเจรจาดีไม่ได้ จึงต้องใช้กำลังข้าพเจ้าทำร้ายมังคยอมาเลือดหยด อาบราบปางตาย มาลงที่นี่หรือไม่
แล้วทำไมเจ้าถึงได้ทำแบบนั้น และเจ้าคิดเหรอ คนที่เจ้าทำร้ายคือมังคยอเขาจะมาพึ่งพ่อครูที่นี่เขาไม่ได้มาที่นี่หรอก
แน่ใจนะพระครู
พ่อครูนั้นนับถือศีลห้าไม่โกหกไปเด็ดขาด
ถ้าพระครูแน่ใจ
จะทำอะไร
ว่ามังคยอไม่มาที่นี่ข้าพเจ้ามังโปกราบลาพ่อครูเพื่อตามหามังคยอต่อก็แล้วกัน
พลันสายตาของราชบุตรมังโปเห็นหยดเลือดไหลเป็นทางสร้างความแปลกพระทัยซะยิ่งนัก
มังคยอไม่ได้มาที่นี่ หยดเลือดนี้ไม่ใช่ เป็นหยดเลือดใครพ่อครู
หยดเลือดที่เจ้าเห็น เจ้าคงจะคิดว่าเป็นเรื่องของมังคยอไม่ใช่ไปเด็ดขาดเลือดที่เห็นนั้นพอดีเมื่อเช้าพ่อครูอยากจะกินแกงไก่ พ่อครูก็เลยให้ลูกสาวของพ่อครูไปเชือดไก่พอดีเดินผ่านตรงนี้เลือดไก่มันหยดมันก็คือเลือดไก่ไงลูก
พ่อครูลืมไปแล้วหรือว่า สถานที่แห่งนี้เป็นมณฑลพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ จะไหว้ครูดาครูทวนก็ต้องใช้มณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อไหว้ครูหรือพ่อครูท่านเปลี่ยนมณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นโรงครัวเชือดไปเชือดไก่ได้หรือ
มังโป คำพูดของเจ้า จับจ้วงพ่อครูมากนะ เจ้าพูดแบบนี้ แต่คิดว่าพ่อครู คำพูดแต่ละคำนับถือไม่ได้ พ่อครูดูแลเจ้ามา เจ้าเป็นศิษย์ ไม่เชื่อครูยังฆ่า นำซ้ำยังดูถูกข้าพเจ้า เพราะฉะนั้น ข้าบอกว่าไม่ได้มาก็ไม่ได้มาสิ
ครูโกหก
ข้าจะโกหกเจ้าทำไม เพราะฉะนั้น หมดธุระของเจ้าแล้วกลับไปเถิด
ดีใจ คุณของ มองครู ที่ให้ ความรู้สำริด แต่ครูผิดสับ ไม่รักสิทธิ์ เลยไม่มีสิทธิ์ส่งเสียง ครูปิดความรักให้อับอายหรือครูมีใจ ลำเอียง พอครูกำลังปิดบังข้าพเจ้า จริงแล้วมันขยอมาที่นี่แต่พ่อครูไม่บอกฉันเอง
เจ้าใช้วาจา ว่า ครู เราอยากจะรู้ ใจเจ้า
ครูไม่เคยรักฉันเลย
คำพูดครูนั้น ที่บอกกล่าว คิดแล้วมันเศร้า สุดเฉลียง นี่เจ้ามาด่า มาฆ่าครู ครูอยากจะรู้ชะไหน ทำไม ว่าสิทธิ์ช่างใจร้าย พูดจามาใส่ สุดหลีกเลี่ยง ขอเชิญไอ้สิทธิ์ ได้ สัตว์ กระโดด สิมากัด
กูบนเตียงท้ามังโปไม่บอกความจริงหัวก็ตายเลย
พ่อจ๋า
เจ้าทำอะไร
พ่อจ๋า
ครูจะไม่ตายเพราะเราแต่ครูจะตายเพราะเธอ ผักขนาดนี้ดีดาบไม่เสียบอกครูเข้าไป
กันที่มา จะมาห้ามไว้ทำไม
พ่อจ๋า พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
มันอยากจะฆ่าพ่อให้มันฆ่าพ่อ
จะฆ่าพ่อได้ยังไง กันที่มาเป็นลูกพ่อกันที่มาก็ต้องปกป้อง องค์ราชบุตร
ท่านคิดว่า
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ครูมีความรักกับข้าพเจ้ามังโป ครูไม่ยอมบอกว่ามังคยอมาที่นี่ ครูรักสิทธิ์ลำเอียง ให้ความช่วยเหลือมังคยอ ถ้าครูไม่บอกความจริงวันนี้ว่ามังคยออยู่ไหน ข้าพเจ้ามังโปจะฆ่าครูทิ้ง
ลงสิ
พ่อจ๋า
อย่าพูดไม่ได้ขาด
ทำไมพ่อไม่บอกเขาไป
คำพูดของพ่อ พ่อให้คำมั่นสัญญากับ มังคยอไว้แล้ว พ่อจะตายพ่อก็ยอม อย่าพูดไปเด็ดขาดนะกันที่มาลูกพ่อ
หนึ่งครูจะบอกไหม สองครูจะบอกไหม
ไม่
สามครูจะบอกไหมไม่ไม่บอกไป
มังคยอกับอาแพรสยา อยู่กระท่อมท้ายสวนจะไม่ฆ่ากันได้ไหมเลยก็ไป
ถ้าข้าพเจ้าเจอแล้วจะกลับมาขอขมาครู
พ่อจ๋าพ่อไม่เป็นอะไรแล้ว
ตบใบหน้าลูกสาวกันที่มาทันที
พ่อพูดไปอย่างไร สิ่งไหนจะพูดต้องสมควรพูด สิ่งไหนที่พ่อบอกว่าอย่าพูด ทำไมต้องเรียกไอ้ปากมันทำไม
พ่อจ๋า
พ่อรู้ดี มังโปเป็นคนเช่นไร จิตใจเป็นเช่นไร อย่าจับพ่อ เจ้ากับพ่อ ถ้าหากสมมติว่าตัดขาดกันไม่ต้องเป็นพ่อได้ พ่อยังจะตัดขาดเจ้าดิซ้ำ
ไม่แต่กันที่มาทำเพื่อปกป้องพ่อนะจ๊ะ
กันที่มา จงฟังพ่อนะ ไป มังคยอมีภัย เจ้าต้องช่วยมังคยอให้ได้ อย่าให้ครอบครัวก็แตกแยกหากพ่อหากช่วยไม่ได้เจ้ากับพ่ออย่ามาเรียกพ่อเลยลูกหากพ่อก็พ่อไป
พ่อจ๋า เพชรยา เอาราชบุตรมังปองหยุดก่อนนะคะอย่าทำแบบนี้
กันที่มาจะทำยังไงตนเองก็เป็นเพียงผู้หญิงที่ทำไปเพื่อต้องการปกป้องผู้เป็นพ่อณกระท่อมท้ายลานประลอง
มังคยอบอกว่าให้เราอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมังคยอก็คงจะไปไม่นานหรอก
แพรสยา ข้าพเจ้ามังโปรู้แพรสยาอยู่ในกระท่อมหลังนี้เปิดประตูให้กับข้าพเจ้ามังโปเถิด เปิดประตูให้ข้าพเจ้าเถิด แพรสยา
เสด็จพี่ หม่อมฉันบอกว่าหม่อมฉันไม่ได้รักเสด็จพี่ เสด็จพี่จะตามหม่อมฉันมาทำไม
ข้าพเจ้ามังโปรู้แพรสยาไม่เคยรักข้าพเจ้ามังโป ถ้าแพรสยารักข้าพเจ้ามังโป แพรสยาคงไม่ทำแบบนี้ ข้าพเจ้ามังโปขอถามแพรสยาอีกสักนิดเดียว ว่าข้าพเจ้ามังโป ผิดตรงไหน ผิดตรงไหนข้าพเจ้าเป็นผู้มัน ไอ้มังคยอต่างหาก ที่มันเป็นชู้ ชู้ขันหมากของข้าพเจ้ามังโป
เสด็จพี่ จะถามว่าผิดตรงไหน จริงๆเสด็จพี่ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ ในเมื่อหม่อมฉันไม่ได้รักเสด็จพี่เสด็จพี่ก็ปล่อยหม่อมฉันไปสิเพคะ
แต่ถ้าพี่ไม่ได้ตัวเธอกลับสู่แผ่นดินพี่จะต้องอับอายขายหน้าพระบิดาและมารดาจะต้องอับอายฉันและเราก็ยังไงก็แล้วแต่ข้าเจ้ามังโป ต้องพาพระยากลับสู่แผ่นดินเจ้าพระยา
เสด็จพี่ ได้โปรดเธอปล่อยหม่อมฉันไว้ที่นี่
จะไปดีหรือไม่ไป
หม่อมฉันไม่ไป
ถ้าไม่ไปก็ต้องใช้กำลัง
แรงรักแรงแค้นจากมังโปสุภรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาราชบุตร
หมายฉุดแพรสยาไปแต่กันที่มามาขัดขวาง
ผมฉันขอร้อง แพทยาก็ไม่ได้รัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับองค์ราชบุตร
เดี๋ยว
อย่าเอาเขาไปไหนเลยเพคะ
กันที่มา
ถ้าคนรักกันเนี่ยมันบาปกรรมนะเพคะ
เธอมาทำไมที่นี่ ก็เมื่อเธอบอกที่ซ่อนตัวของแพรสยาแล้ว เธอกำลังขยอจะได้สมในความรักข้าพเจ้ามังโป ก็จะได้อยู่คู่ครองกับแพรสยาอย่าขวางทางข้าพเจ้าเลย
ช่วยเราด้วย
กลับไปสักเถิด
ปล่อยตัวแพทยาคืนมาเถอะเพคะ
กันที่มาช่วยเราด้วย
ไม่ได้
ราชบุตรมังโป
เราไม่ไป
นานๆทีจะได้อยู่กับน้องปุยน้องหมิว น้องหมิว งานนี้พี่ขอเบาๆหน่อยนะ พี่ขอเบาๆนะน้องหมิว นะ
อย่าพาไปไหนเลยเพคะผมฉันบอกให้ส่งตัว
ทำไม ไม่ได้
คืนมา
รับไป
ผมฉันบอกให้คืนมาไง
โอ้โห
ถึงแม้จะเป็นหญิง
ไม่ ไม่น่าเชื่อ
แต่พยายามเข้าขัดขวาง
รับไป แพ้ยา รับไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ถอยลงไปไง
เอาให้ลง พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
มังโปสุภราจะไหวไหม
โอ้โห แม่ สองลุมหนึ่ง
เข้ามา
คิดว่าเราจะยอมเหรอ
ถ้าหากว่าวันนี้ชุดไม่ติไม่ยอม
<laughs> น้องหมิว
มา
วันลบเขาบอกว่าให้เล่นพอประมาณเดี๋ยวเรื่องจะไม่จบก่อน
เนี่ยแหละ
มันไม่ มันจะไม่สนุก
ลิเกสูงลิเกสูงอายุเป็นอย่างนี้แหละกลัวกระดูกหักก็ไง
<laughs> ใช่แล้วเนี่ยประกอบยัง
มา อย่าเพชร มันฉันบอกว่าอย่า
ไปถอยไป
และแล้วแรงหญิงก็ไม่สามารถทานแรงชายได้ มังโปสุภราได้ฉก
ไป